โอ้ย ไอเรื่องความลงความรักอะไรเนี่ย ไม่ต้องไปหวังเลยนะ มีเกณฑ์นกแง่ๆ แต่เรื่องงานนี่มีลุ้นนะ มีเกณฑ์ว่าจะมีคนเข้ามาคอยช่วยเหลือ ไม่ต้องเดินออกไปหางานให้เหนื่อยเลย อยู่ที่ไหนก็สมัครงานได้
มันจะเป็นไปได้เหรอแม่หมอ ว่าแต่ใครอะ
Job Fair
Job Fair แล้ว Job Fair นี่คืออะไรอะ
KU Virtual Job Fair and Education 2022อะเหรอ ก็คือมหกรรมการรวมตัวของบริษัทชั้นนำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปี ครั้งแรกกับการหางานแบบ Virtual เสมือนจริง
ไม่ว่าจะเป็นได้ทำความรู้จักกับบูธหลากหลายบริษัท แชทกับ HR ได้ภายในงาน สอนทำเรซูเม่มาสมัครงานได้ทันที แถมยังมีอีเวนต์พา upskill อีกด้วยนะ
ดวงดีมีโชคลุ้นรับของรางวัลภายในงานอีกมากมาย งานนี้ไม่มีพัง มีแต่ปังแน่นอน
โอ้โห ล้ำมากเวอร์
21-25 กุมภาพันธ์นี้ อย่าลืมมานะ
อ่ะถ้าไม่อยากพลาดทุกความเคลื่อนไหวแล้วก็ สแกนเลย ยังไงนะ ไม่ชัดเหรอ